ครับวิธีลงชื่อเข้าใช้ Gmail นะครับของ Google ที วี นะครับ กดปุ่มรูปบ้าน Home นะครับ อยู่หน้าหลักแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ที่ตั้งค่า Google ที วี ครับ กดโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ กดโอเคครับ ที่ตั้งค่า Google ที วี ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการใส่ Gmail ของเราครับ ที่เราจำได้นะครับ ครับ หลังจากเราใส่ Gmail เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนมาที่มุมล่างขวามือนะครับ ที่เป็นลูกศรเลี้ยวขวา กดโอเคเข้าไปนะครับ พอมาถึงขั้นตอนใส่รหัสผ่านนะครับ กรณีถ้าลูกค้าจำรหัสผ่านได้ ให้กรอกรหัสไปได้เลยนะครับ แต่กรณีนี้ผมไม่สามารถจำรหัสผ่านได้นะครับ ให้เรากดเลื่อนลงมาด้านล่างครับ หากลืมรหัสผ่านกดโอเคหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ จะให้เราไปยืนยันในสมาร์ทโฟนนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้ครับในสมาร์ทโฟน ให้กดคำว่าใช่นะครับ อ่าพอถึงขั้นตอนนี้นะครับ มันจะให้เราอัปเดตรหัสผ่านกับดำเนินการต่อให้เราเลือกดำเนินการต่อได้เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดยอมรับครับ กดยอมรับอีกหนึ่งครั้งครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีวีกำลังประมวลผลอยู่ครับ พอทีวีประมวลเสร็จแล้วมาขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับทำการกดนะครับ เลือกแอปพลิเคชันที่เราจะติดตั้งนะครับ หรือเรากดคำว่ายืนยันได้เลยนะครับค่อยติดตั้งทีหลังก็ได้ครับ กดเริ่มต้นนะครับ กดยอมรับครับ กดยอมรับอีกหนึ่งครั้งครับ กดถัดไปครับ กดทำเสร็จครับผม หลังจากนี้ครับทีวีจะติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ในเครื่องนะครับ ใช้เวลาโหลดนะครับจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราจะใช้งานหน้า Google ที วี ได้แล้วนะครับผม